คุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผมอยากให้คุณนั้นได้สัมผัสความสบายนะครับกับ Rocky Chair เก้าอี้โยกปรับเอนนอนนะครับเก้าอี้ตัวเดียวนะแต่ว่าสามารถทำได้หลายแบบครับจะนั่งดูหนังแบบสบายๆนะฮะความพิเศษอยู่ตรงนี้ครับเราเพียงแค่ปรับบริเวณขาตั้งของเขาเนี่ยนะฮะเข้ามาก็จะกลายเป็นเก้าอี้ที่โยกได้แล้วล่ะครับ นี่ฮะนั่งโยกได้สบายนะครับโดยเฉพาะคนที่มีคุณแม่ลูกอ่อนนะครับก็สามารถกล่อมเบบีของคุณได้ครับหรืออยากจะงีบหลับนะครับก็ปรับได้เอนนอนได้ถึง 170 องศาครับถูกใจทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าแน่นอนครับจะนั่งก็ดีจะนอนก็ได้นะครับอยากให้คุณนั้นมีไว้ติดบ้านสั่งตอนนี้แถมฟรีกับเบาะรองนอนเพิ่มความนุ่มสี two-tone อีกหนึ่งผืนยังไม่พอครับเราแถมเป็นลักษณะของถาดวางของนะครับวางแก้วก็ได้มือถือก็ดีแบบนี้ไม่เกะกะทั้งหมดนี้นะครับคุณจ่ายเพียงแค่ 2,290 บาทแถมส่งฟรีถึงบ้านคุณด้วยขอย้ำนะครับ 2,290 บาทโทรมาเลยครับที่หมายเลข 02 100 7066